สวัสดีครับผมตั้มสตอรี่ครับอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวผมจัดให้ครับ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ศาสนสถานวัดแจ้งครับ หรือชาวบ้านที่เรียกกันว่าต้นโพอาถรรพ์นะครับ จังหวัดอ่างทองครับ
เด็กมาวิ่งเล่นกันเอ๊ะผมก็เอ๊ะนึกว่าขโมยกุมารมาวิ่งเล่นผมก็นึกว่าไอ้ห่าใครจะมาลักอะไรก็วิ่งตัดนี่เลยไปโน่นอ้อมไปดูที่ไม่มีคู่มีคนเลย
ครับ โอ้ย ครับ โอ้ยขนลุกตา
เอาอีกแล้วแม่
ขนลุกอีกแล้ว
พอพูดเท่านี้ขนลุกเลยเที่ย
แล้วไงต่อครับตา
อ้าว ก็มันก็หายไปก็ไม่รู้อ่ะ เราก็ลองเรียกเฮ้ยใครอะเมื่อกี้ใครมาลักอะไรวะ ก็ไม่มีก็ผมก็วิ่งถลักนะผมอยู่โน่นอ่ะเก็บไอ้ใบไม้อยู่ใช่ไหมแล้ว
อ๋อ
เนี่ยตรงเนี้ยตรง ไอ้ กระท่อมเล็กๆเนี่ย เลยก็ วิ่งถลักก็ไม่เจอ ก็ตอนเนี้ย มันไม่ใช่กลางคืนนะ ไฟเพิ่งจะติดนะ
อ่า
เราประมาณสมัว6 โมงเนี่ย
ครับ
แล้วแน่เนี่ยไฟเนี่ยมันติดเอ๊ะก็วิ่งนึกว่าพวกจะมาลักอะไร
ครับ
เนี่ยก็เลย เท่านั้นแหละ
ก็เมื่อสักครู่คุณตาได้เล่าให้ฟังครับ เห็นเป็นเด็กนะครับวิ่งนะครับ อยู่ตรงบริเวณต้นโพอาถรรพ์ณที่แห่งนี้ครับ
ขวดเล็กๆเอา มีขวดน้ำยายที่เหลืออยู่มีอ่ะ เอาแล้วก็ซื้อน้ำแดงถวาย
ครับและตอนนี้ผมได้จุดธูปนะครับ เพื่อขอโชค ในงวดวันที่ 1 มีนาคม 2564 นะครับ ก็เมื่อก่อนนะครับ เขาจะทำตัดถนนนะครับ ตรงต้นโพอาถรรพ์หน้าที่อย่างนี้ครับ แต่ทำไม่สำเร็จนะครับ คนงานก็ได้ล้มหายเสียชีวิตไปหลายท่านนะครับ ก็เลยล้มเลิกนะครับ ที่จะตัดถนนผ่านตรงต้นโพอาถรรพ์หน้าที่อย่างนี้ครับ ก็เลยต้องสร้าง ถนนอ้อมนะครับ เพื่อหลีกตรงนี้นะครับ ก็มาลุ้นเลขทูปตัวเลขกันนะครับ ที่จุดขอกับ เจ้าแม่กิ่งแก้วนะครับ และก็เจ้าแม่เกศแก้วนะครับ ที่อยู่ณต้นโพอาถรรพ์หน้าที่แห่งนี้ครับ
พระ
งวดวันที่ 1 มีนาคม
นี่เจ้าแม่
ไม่หลวงปู่นิน
หลวงปู่นี้เป็นพญานาคจ้ะ
2564 ครับ อยากได้เลขเด็ดไม่ต้องออกไปหาที่ไหนให้เสียเวลานะครับ
ตรงนี้
กดติดตามช่องตามสตอรี่ไว้ครับ และก็อย่าลืมครับ กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยครับ
อันนี้จ่ายแล้ว
เพื่อเป็นการแจ้งเตือนสำหรับ
อันนี้ยังไม่จ่าย1 2
คลิปใหม่ๆครับ ก็จะอัปโหลดส่งตรงถึงหน้าจอถึงหน้าบ้านสมาชิกเป็นประจำทุกๆวันครับ
3 แล้วถวาย จ่ายเงินป้าเข้าไปแล้ว
นะคะ ถวาย พระองค์นั่งหรือเปล่าวิ
ป้า
ดู
นกกตัวลอยนางลอย
สาธุสาธุสาธุ เจ้าแม่เกศแก้วนะคะสาธุค่ะ
เนี่ยเขาดูที่ตัวท่านเนี่ย เนี่ยเขาถ่ายที่ตัวท่าน เนี่ย
เขาดูยังไงครับยาย
เขาก็ถ่ายแล้วก็ไปดูในนั้นเลขมันจะขึ้นที่เขา
อ๋อตัวเลขจะขึ้นนะครับยาย
ใช่ที่เขาถูกกันเนี่ย
เนี่ยผมเจอแล้วนี่
อ่ะ
ขดตัวเป็นเลข8
เนี่ยที่เขาถูกเนี่ยเขาซื้ออ่างมาถวาย
นะครับ
แล้วเขาก็300,000เขาก็มีนางรำมาไม่ได้ดูโทร
300,000เลยเหรอครับ
300,000 2 เที่ยว คนมีบุญก็เห็นเลข
คนมี
แล้วก็คนเทพมาเคยมาเคย ไปดูตรงนั้นถูก2 งวด
ศาลเจ้าแม่นิน
นี่ครับ พอคุณยายบอกว่าให้ดูดีๆนะครับ ในอ่างของพ่อปู่นินการนะครับ ซึ่งผมเห็นตัวเลขด้วยนะครับ เห็นจริงๆครับ เป็น แสงที่ลอดส่องลงมานะครับ กับใบไม้นะครับ แต่เห็นเป็นตัวเลข3ตัวเลยนะครับ 39 ชัดมากเลยครับ แล้วก็มีเลข5ขาดอยู่หน่อยนึงนะครับ ก็เห็นเป็น 395 ครับ 395 365 ครับ ไม่ทราบสมาชิกเห็นหรือเปล่านะครับ คิดเห็นแตกต่างกันอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะครับ 395 หรือว่า 365 ครับ ซึ่งที่คุณยายเคยบอกผมไว้นะครับ ศาลตรงนี้ไม่ใช่ชื่อว่าเจ้าแม่นิลการนะครับ เป็นพ่อปู่นิลการนะครับ ซึ่งคนที่สร้างมาถวายเขาเขียนผิดนะครับ ถ้าถูกจริงๆที่ยายบอกก็คือพ่อปู่นิลการครับ ครับและก็สำหรับเลขธูปนะครับที่จุดไว้นะครับ ตัวเลข3ตัวได้ออกมาครบแล้วนะครับ670หรือว่า970ครับ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับอย่าลืมกันไว้ด้วยครับ
สามเลย
670 970ครับ งวดวันที่1มีนาคม2564ครับ
นางเราหรือสุภีสาได้มาไหว้เจ้าแม่กิ่งแก้ว
402
เจ้าแม่กิ่งแก้วขอให้มันดีเป็น ข้าพเจ้าด้วยเถิดสอง ลูกขอสามตัวนะเจ้าแม่ 24อ้าวตรง24อีกตัวหนึ่งนะคะเจ้าแม่246
อ๋อ
สาธุสาธุสาธุ
246ครับ
ค่ะ
เลขเซียมซีนะครับที่คุณป้าเสี่ยงได้ครับ246หรือว่า249นะครับ6กับ9ตัวเดียวกันครับ246หรือว่า249ครับ
สองไม่มีเนี่ย
242
เออไม่มี246 2 946อีกแล้ว24เอาคู่หน้าหรือคู่หลังดี
42อายุพระราชินีมาเช้า
เออ42แล้วพระราชินีเท่านู้นแล้ว
นี่องค์ใหม่นี่เมื่อปี
อ๋อ อ๋ออ้าวอ้าวอ้าวเอาอีกแล้วเดี๋ยวเครงอีกแล้ว
ที่แล้วออก 4 41
เรา จะซื้อหวยที่ไรวัน
แต่คนนั้นไปใบเมื่อเช้า 42
สามสี่ แต่เราก็ไปขอสามตัวสิเมื่อกี้ขอสองตัวก็ได้
มีแต่256
เออเออสองแต่เอาแต่46ก็มีใช่ไหม
442มี นี่42
เออนี่ไง46
เออนี่ 46
246 แต่มันไม่ ใบเดียวเหรอ
จ้ะใบเดียวไงสอน
มา
นี่ 46
เอาคู่ท้ายไปก่อน
เลี้ยวไปเรื่อยๆแล้วก็เลี้ยวไปเรื่อยๆ
เออออก เคยเข้ามาวัดหลวงปู่โต๊ะ แล้วก็มาไปหลวงพ่อจรัญก็ผ่านทางนี้แหละ
อ๋อพระประเตศ
อาจจะ
ไวไวเนาะ
เดี๋ยวมันไม่ออก
เอาว่าไม่ได้แล้ว เอิญออก42ครับ
อ้าว
ครับแล้วก็ป้าเลือกลอตเตอรี่นะครับได้1ใบนะครับก็คือ127946ครับ งวดวันที่1มีนาคม2564ครับก็หากสมาชิกท่านใดนะครับชอบเลขคู่ไหนตัวไหนอย่างไรนะครับที่ผมได้มาขอโชคกับ ตรงต้นโพอาถรรพ์หน้าที่นี้ครับชอบก็สามารถตามได้นะครับถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้เลยครับไม่ว่ากันนะครับคลิปนี้ผมทำมาเพื่อเป็นแนวทางให้กับสมาชิกเป็นเพียงเท่านั้นครับ